วันนี้เราจะมาพูดถึงเทรนด์งานผิวหน้าใสฉ่ำวาวนะครับตัวที่หมอจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็คือตัว exosome นะครับซึ่งเป็นที่นิยมและแพร่หลายณปัจจุบันนะครับ ตัว exosome นะครับเป็นสารสื่อประสาทที่ปล่อยออกมานะครับที่มี growth factor อาหารผิวอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากนะครับมีความเข้มข้นมากกว่า PRP ถึงประมาณ 1,000 เท่านะครับในตัว exosome นะครับจะไปช่วยนะครับบำรุงครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณผิวใบหน้านะครับแล้วก็บริเวณคอนะครับแล้วก็บริเวณผมนะครับท่านไหนที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะครับผิวอักเสบนะครับรูขุมขนกว้างนะครับรอยสิวนะครับสิวติดสเตียรอยด์สิวติดสารนะครับตัวนี้นะครับ exosome สามารถเข้ามาตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะครับแต่งหน้าไม่ติดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้งเนี่ยตัว exosome ก็จะเข้ามาช่วยบำรุงนะครับซึ่งเป็นตัวน้องใหม่มาแรงนะครับที่แก้ไขปัญหาผิวในกลุ่มนี้นะครับนอกจากบริเวณใบหน้านะครับบริเวณผมนะครับก็สามารถดูแลด้วยกลุ่ม exosome ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เราจะไปทำการปลูกผมนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงนะครับก็สามารถฉีดบำรุงได้นะครับหรือเราไปทำการปลูกผมมาแล้วนะครับไม่อยากฉีด PRP นะครับไม่อยากฉีดบ่อยๆก็ฉีด exosome เดือนละ1ครั้งได้นะครับในการบำรุงปัญหาเหล่านี้นะครับที่สำคัญนะครับข้อดีของน้อง exosome นะครับคือน้องไม่แสบนะครับแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องใช้เวลานานนะครับแล้วก็ยังเห็นผลนะครับตั้งแต่การทำครั้งแรกนะครับแล้วก็ข้อดีนะครับของน้อง exosome นะครับเราจะฉีดทุกๆ 3-4 สัปดาห์นะครับไม่ได้ทำบ่อยเหมือนงานผิวตัวอื่นๆนะครับและเวลาเรากระตุ้นไปประมาณ 3-4 ครั้งนะครับเราสามารถเว้นดูแลในช่วง 3-6 เดือนในการดูแลครั้งหนึ่งได้ครับสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแบบที่หมอกล่าวมานะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยนะครับที่ PJ Clinic ได้ครับ